ก็ในระหว่างที่หลับอยู่นั่นนะครับนะ กลับกลายกลับกล้าว่าหลับๆตื่นตื่นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาหน้าตาสวยงามทรงชุดไทยสีเหลืองสบายสีเขียว ผมดอกดำผมยาวสวยงามเดินข้ามกระส่งยิ้มให้กับบ่าวน้อย บุคคลใดที่ตั้งมั่นอยู่ในความดี มีความขยันหมั่นเพียร มีความอุตสาหะ กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นใจนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งดีๆให้ มารับฟังนิทานเรื่องบ่าวน้อยเด็กกตัญญูกันนะครับ สาวจิตเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมีพี่น้องรวมกันสามคน ต่อมาเมื่อเป็นสาวอายุสิบหกก็ได้แต่งงานหลังจากแต่งงานมาได้สองปีเธอก็ตั้งท้องคลอดลูกเป็นผู้ชายตั้งชื่อให้ลูกชายว่าน้อยเธอคลอดยากนะครับนะหลังจากคลอดก็อยู่ไฟ หลังจากออกจากไฟแล้วก็เธอ ออดออดแอดแอดสุขภาพไม่ค่อยดีนมไม่ค่อยออกนี่เขาว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงหลังคลอดแถวบ้านเขาเรียกว่าเป็นเรียนนะครับเป็นเรียน แถวที่อื่นไม่ทราบว่าเขาเรียกอะไรนะครับนะแต่แถวบ้านนี่เขาเรียกว่าเป็นเรียนคือสุขภาพไม่ดีอ่อนๆแอดแอดนมก็ไม่ค่อยออกแต่ว่าก็เลี้ยงลูกพอได้แหละ ให้กินน้ำข้าวเอามั่งน้ำข้าวเวลาหุงข้าวเอาน้ำข้าวมาใส่เทไว้เลยก็ แล้วก็หยดเกลือลงนิดน้อยกวนๆให้พอเกลือละลายเค็มๆมันๆแล้วก็ป้อนให้ลูกได้ดื่มกินหลังจากที่เธอสุขภาพไม่ดีอ่อนๆแอดๆทำงานทำการไม่ค่อยคล่องก็สามีก็ ไม่ค่อยจะพอใจก็เลยทิ้งนะครับสามีทิ้งไปมีไหม เธอก็จำเป็นต้องเลี้ยงลูกแต่เพียงผู้เดียว แต่ดีแต่ว่ากระต๊อบของเธอบ้านของเธออยู่ไกลๆกับบ้านแม่ พี่สาวก็มีครอบครัวไปแล้ว น้องชายก็อยู่กับแม่ดูแลแม่ส่วนเธอก็เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกจนน้อยอายุได้ประมาณแปดปี อดอดอิ่มอิ่มนะครับนะกัดป้าไปควักวัดหลังจากนั้นนั้นก็เธอรู้สึกว่าสุขภาพก็ย่ำแย่ลง ทำงานรับจ้างก็ได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วย กินไม่อิ่มก็เลยพาลูกไปฝากวัดให้อยู่กับหลวงตาหิ้วปิ่นโตตอนเช้าเช้าดำเนินชีวิตเป็นแบบนี้มา จนว่าเด็กชายหน่อยจบประถมสี่ ก็กลับไปช่วยเหลือแม่ทำงานรับจ้างต่อไปนะครับนะมี ในหมู่บ้านจ้างให้ทำอะไรสามารถที่จะทำได้ก็ทำไปเรื่อย ถึงฤดูการดำนาก็รับจ้างดำนาถึงฤดูการเก็บข้าวก็รับจ้างเก็บข้าวบ่าวน้อยดูแลแม่ช่วยเหลือแม่ทำมาทุกอย่างครับเพราะว่าแม่เจ็บอ่อนๆแอดแอดสุขภาพไม่ค่อยดี คนเป็นเรียนนะครับนะคนเป็นเรียนโรคจริงๆก็ไม่ทราบว่าชื่อโรคอะไรแต่ว่าคนเป็นเรียนนี่จะโอดโอดเอดเอดสุขภาพไม่ดีไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แต่ว่าก็ทำงานได้เบาๆคนนั้นหนักๆจะเหนื่อยโอก บ่าวหน่อยก็ช่วยเรื่องงานทำงานทุกอย่างรับจ้างทุกอย่างให้ได้เงินมา เก็บข้าวในฤดูที่เก็บข้าวเกี่ยวข้าวนะไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเก็บข้าวนี่ก็จะแบ่งข้าวให้หรือว่าก็จะให้เป็นต่างเป็นอัดกันแล้วแต่ เออทำไม่เกี่ยงงาน เพื่อจะให้แม่ได้มีกิน ก็มีอยู่คราวหนึ่งไปรับจ้างเก็บข้าว ก็มาถึงไปตีหน้าก็พอดีในหน้า กลางหน้าหัวหน้าก็มีต้นมักเมาต้นหนึ่งต้นเมาหลม เขาเอาไปเคว้นไว้ที่ต้นเมาแล้วก็ลงมือเก็บ กลางกลางนั้นก็ของเจ้าอื่นเขาก็มีคนเก็บอยู่กันเลยนะครับนะ แต่ว่าในปองในใน ที่บ่าวน้อยเก็บนี่บ่าวน้อยเก็บอยู่คนเดียวในปองนั้น ก็เก็บไปจนถึงว่า เที่ยงก่อนที่จะพักเที่ยง ก็ถึงไปที่มุมหน้า มุมหน้าก็มีน้ำค้างเป็นแอ่งเป็นว่างอยู่กับเสียงปลาคลิกคลักคลิกคลักเล่นว่างเล่นน้ำน้ำก็แจ๊ะแจ๊ะลึกประมาณคืบก็ประมาณนั้นแหละน้ำแห้ง ถึงบ่าวน้อยตอนแรกคิดว่าไปแล่ที่จะได้ปลาพาลบไปทำแกงได้ไหม ก็ไปทิ้งหุ่มแต่ปลากันเลยลูบไปลูบมาหุ่มไปหุ่มมาก็รู้สึกว่ามีอยู่สามตัวปลาเป็นปลาดุกปลาโจดก็หุ่มจับได้สองตัวตัวหนึ่งอันไม่รู้อยู่ตรงไหนก็หาไม่พบกับพยายามหุ่มพยายามคล้ำพยายามลวงที่หาได้ตัวหนึ่งอันก็บังเอิญไปพบกับของแข็งๆก็คุยคุยลวงลวงก็ดึงขึ้นมากับเป็นหม้อนะครับเป็นหม้อ เป็นหม้อไกลๆกับเหมือนว่าหม้อทองเหลืองนั่นแหละหุ่มไปหุ่มมากับว้าก็มีอยู่กลางๆ พอได้หม้อขึ้นมากันเล่ๆว่ายังดีใช้การได้นั้นก็ เดินไปที่ลำคลองเพื่อลงไปทำความสะอาดตัวด้วยล้างหม้ออะไรด้วยแล้วเนาะหม้อเป็นหม้อทองเหลืองนะครับนะเป็นหม้อทองเหลืองสวยงามดูดีใช้การได้อยู่เลยกันหน่อยเห็นว่าสวยงาม ยังใช้การได้ก็ทำความสะอาดอย่างดีแล้วก็เอาไปตั้งแต่กลางตะลิ่งแล้วตัวเองก็อาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็ได้หม้อก็เอาหม้อแล้วปลานี่ก็ปล่อยซะแล้วตกลงกับปล่อยปลาดุกสองตัวลงในลำคลองนั่นแหละก็ตัวเองขึ้นป่าหม้อเดินลบมาแต่ใต้ต้นมะเมา หลังจากที่เอาปลาข้าวมามาเปลี่ยนแล้วก็ บิดเสื้อผ้าสะบัดเอาไปพึ่งแดดก็มานั่งรับประทานอาหารนั่งในใต้ต้นมากเมานะครับนะต้นมากเมาเบาหน่อยนั่งใต้ต้นมากเมาร่มรื่นดีเลยถึงแต่วันเที่ยงก็มีร่มรื่นของใบมากเมาปกคลุม หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จดื่มน้ำเสร็จก็คิดว่านอนพักผ่อนสักครู่หนึ่งในระหว่างที่เที่ยงแรงร้อนแรงอยู่กับพักผ่อนก่อนในเวลาก็ลุกขึ้นไปเก็บข้าวต่อไปแล้วก็ในระหว่างที่หลับอยู่นั่นนะครับนะ กลับกลายกลับกล้าว่าลับๆตื่นตื่นก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เดินมาหน้าตาสวยงามทรงชุดไทยสีเหลือง สบายสีเขียว ผมดอกดำผมยาวสวยงามเดินข้ามกระส่งยิ้มให้กับบ่าวน้อย แล้วก็พูดกับบ่าวน้อยว่า เราเห็นถึงความขยันหมั่นเพียรและความกตัญญูของเจ้าเราจึงมอบหม้อวิเศษให้ให้เจ้าเอาไปไว้เป็นที่เก็บข้าวสารเมื่อได้ข้าวสารมาแล้วก็ให้เจ้าเก็บในหม้อนี้ก่อน ข้าวสารที่เอาออกจากหม้อนี้ไปหุงกินนั้นจะเป็นอาหารวิเศษจะเป็นอาหารที่สามารถที่จะรักษาโรคได้ รักษาคนป่วยให้หายจากป่วยได้ เราสงสารเจ้าเจ้าเป็นเด็กดีเด็กกตัญญูเราจึงมอบหม้อวิเศษนี้ให้เพื่อที่จะรักษาแม่ของเจ้าให้หายเจ้าจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขบอกตามนั้นเลยก็ยืนยิ้มหันหลังให้เลยก็เดินจากไป หลังจากแต่ว่าผู้หญิงในความฝันเดินจากไปบ่าวน้อยก็สะดุ้งตื่นนั่งทบทวนความฝันที่นั่น หันไปเล่โม่ได้ตั้งอยู่ แล้วก็คิดว่าสงสัยว่าโม่นี่จะเป็นหม้อวิเศษจริงไหมวะหรือว่าเปิดเจอในความฝันก็ไม่คิดอะไรมากจากปักป้อนจนว่าได้เวลาก็ลงเก็บข้าวต่อไปจนค่ำค่ำเสร็จได้เวลาอีกรอบก็เอาโมใส่ยามเก็บสัมภาระ แล้วก็เดินกลับบ้านกลับมาถึงบ้านก็เอาหม้อให้แม่เล่เอาหม้อให้แม่ดูพ่อแม่ แม่จิตวันนี้ลูกบ่าวไปเก็บข้าวแต่มุมหน้ามีปลาปลามลุกลิกลุกลิกก็ลูกบ่าวว่าที่จับปลามาไว้แกงผมไปผมมากับผมหม้อก็เลยจับปลาไว้ปล่อยลำคลองแต่ก็เอาหม้อล็อกมานี่เลย แม่จิตก็ทั้งมาแน่ใจนะแต่ไม่ได้ไปกับมวยหม้อเคยมาบ่าวน้อยก็เอาไม้กับพุ่มๆมาจากกว้างมุมหน้าจริงๆหลังจากนั้นก็ บ่าวน้อยก็เอาหม้อไปเก็บข้าวสารที่ได้มาแต่ว่าเรียกไปหุงข้าวก็จะใส่ไว้ในหม้อตรงเรื่องนี้เลยปิดฝาไว้อย่างดีถึงเวลาที่หุงข้าวก็ไปตักว่าแต่หม้อตรงเรื่องนั้นมาใส่ในหม้อดินหุงข้าวกับหม้อดินจะไม่ก่อนนะครับนะชาวบ้านก็รู้สึกรักแหละก็สงสารนะครับนะเราเห็นว่าเด็กนี้เป็นเด็กกำพร้า พ่อก็จากไปแม่ก็สุขภาพไม่ดี ตัวเองก็จบป สี่แล้วก็มาทำงานเลี้ยงแม่ กันหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็คิดมาหาได้ทำอะไรก็ได้คล่องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนะจากสุขภาพแม่จิตไม่ดีก็ดีขึ้นดีขึ้นจนหายสามารถที่ทำมาได้คล่องแคล่วช่วยงานช่วยการทำงานทำการได้คล่องแคล่วปกติสมบูรณ์ แม่จิตก็สมบูรณ์แข็งแรงทำงานได้คล่องแคล่วดี หลังจากนั้นก็อยู่ดีกินดีทำมาหาได้ทำอะไรก็บังเกิดประสมดนะครับนะแม่จิตนี่ก็ดี ทำหน่อยได้มากทำมากก็ยิงได้มากก็ไปเลยมีเงินมีทองถึงไม่มากก็เลี้ยงตัวได้มีเสื้อผ้าไม่ไม่คือพี่ปันกับเปล่งปลั่ง แต่ว่าเรื่องราวความลับหมอวิเศษนี่ก็ไม่เคยรวงโรไปถึงใครนะครับแม่จิตก็ไม่เข้าใจไม่รู้เหมือนกันไม่ได้นึกว่าเป็นหมอวิเศษแต่ว่าก็ลูกบ่าวน้อย กำชับว่ารักษาหมอนี้ไว้ดีตลอดชีวิตเลยแม่เอ้ยอย่าแต่ไม่ใกล้ตองอย่าแดงใกล้ยืมเก็บดับให้ดีใส่กาวตาลเก็บดับให้ดีถ้าว่าแรงภาษาบ้านๆก็เรียกว่าทำเป็นเพลงสารเนี่ยทำเป็นโมข้าวสารเนี่ยได้ทำข้าวสารมาได้มากระใส่ในโมนั้น ด้วยความใจดีมีเมตตาของแม่จิตพ่อไปเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็รู้สึกสงสารถึงมันนึกว่าตัวเองได้กินข้าวจากหม้อทองเหลืองนั่นแหละสุขภาพก็ดีขึ้นก็เลยตักข้าวสารไปแบ่งปันให้กับครอบครัวที่มีคนป่วยและก็ครอบครัวที่เขามีคนชราแต่สุขภาพไม่ดีหลังจากที่ครอบครัวนั้นได้หุงข้าวสารนี้ได้กินข้าวสุขภาพก็ดีขึ้นผู้สูงอายุก็มีความแข็งแรงขึ้นคนป่วยก็หายจากป่วยความวิเศษนี้ก็ได้แผ่กระจายไปผู้คนหลายคนกะเวลามีเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยากให้หายป่วยก็เลยมาแบ่งปันมาข้อแบ่งมาข้อแลก เรื่องราวแพร่ออกไปก็มีคนหลายคนไปขอ เอาไปแลกข้าวสารไปแลกปะเนี้ยเอาข้าวสารของเขาไปให้แล้วถึงก็แลกเขาตักข้าวสารในหม้อนั้นบ้าไปหุงกินคนเจ็บป่วยคนแต่ไม่บายคนเจ็บมีความเจ็บป่วยอยู่นะก็ด้วยความเมตตาของสาวจิต สงสารคนเจ็บป่วยมาขอข้าวสารนั้นก็ตักข้าวสารจากหม้อทองเหลืองให้ใส่ตีให้กับคนที่มาขอแล้วก็เอาข้าวสารที่เขาให้มาแลกเปลี่ยนก็ใส่ลดลงในหม้อ คนตีรับข้าวสารนั้นแล้วไปหุงกินก็ กินมื้อนึงนั้นหลังจากนั้นก็เหมือนได้ยาวิเศษนะครับนะคนที่ป่วยก็หาย คนที่ได้รวมกินด้วยก็ราศีดูดีเปล่งปลั่งขึ้นมา หลังจากนั้นมาผู้ใหญ่บ้านกับประชุมว่าต้องปกป้องดูแลรักษาไว้อย่าให้ใครไปยุ่งไปเคลื่อ ถ้าเมื่อว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยจิไปขอข้าวสารมาหุงเพื่อรักษาโรคก็ให้เอาข้าวสารไปแลกแล้วก็เอาข้าวสารนั้นมาหุงกินหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับสาวจิตกับบ่าวน้อยก็อยู่ดีมีความสุขแบ่งปันเรื่อยมาใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยมีอาการไข้อาการป่วยก็สุขภาพไม่ค่อยดีไม่มีเดียวไม่มีแรงก็ไปก็เอาข้าวสารไปแลกข้าวสารเอามาถึงหุงได้กินข้าวสารวิเศษเดี๋ยวเอามาจากหม้อทองเหลืองนั้นก็ร่างกายก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับนะกินก็อิ่มน้ำสำราญเลยก็มีความสุขกายสบายใจหายจากโรคภัยหายจากความหิวโหยหายจากความอ่อนเพลียก็ด้วยความเป็นคนใจดีอบอ้อมอารีของสาวจิตกับบ่าวน้อย ก็จึงได้เป็นที่รักของทุกคนนะครับต่อมาก็ได้มีหญิงสาวใจดีคนหนึ่ง ได้ตกลงแต่งงานกับบ่าวน้อย อยู่กินกันอย่างมีความสุขจากการแบ่งปันจากการดูแลจากการเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน หมู่บ้านของสาวจิตกับบ่าวน้อยก็อยู่กันอย่างมีความสุขเลยมา บ่าวน้อยกับภรรยาก็อยู่กันอย่างมีความสุขมีลูกมีหลานสืบสานบ้านเมือง ก็ยังคงรักษาความดีเรื่อยมานะครับ บุคคลใดที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีมีความขยันหมั่นเพียร มีความอุตสาหะกตัญญูรู้คุณพ่อแม่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เห็นใจนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบสิ่งดีๆให้ จะให้ฐานะที่ดีจะให้ความสุขจะให้คู่ครองจะให้การเป็นอยู่ที่ดีให้ยิ่งว่าเป็นคนที่โอบอ้อมอารีช่วยเหลือเพื่อแผ่กับสังคมส่วนร่วมด้วยอีกแล้วกะยิ่งมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นที่รักของคนทั่วไปเพราะฉะนั้นอยู่ด้วยกันในสังคมต้องเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันนะครับนะดูแลซึ่งกันและกันอย่าอิจฉากันแบ่งปันความรักแบ่งปันความสุข มีอะไรสิ่งดีๆที่สามารถที่จะแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันเพื่อให้สังคมนั้นได้อยู่อย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้ก็เป็นนิทานที่เป็นการยกย่องสรรเสริญผู้ที่ทำความดีผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในความซื่อตรงสุจริตขยันหมั่นเพียรไม่เบียดเบียนผู้อื่นความดีเหล่านั้นในเบื้องต้นซึ่งแม้ไม่มีใครเห็นเทวดาก็เห็น อย่างเช่นเรื่องเด็กชายน้อยนี้นะครับความดีที่สร้างสามารถที่จะ ทำให้แม่โพสพมีความพึงพอใจเต็มใจที่จะแสดงบารมีเพื่อช่วยเหลือความซื่อสัตย์สุจริตความขยันหมั่นเพียรความเอาใจใส่ดูแลผู้มีพระคุณก็สามารถที่จะนำพาให้เป็นที่รักที่เคารพที่นับถือและเป็นที่สรรเสริญเยินยอของบุคคลทั่วไปได้อย่างแน่นอนเลยนะครับอย่างเช่นนิทานเรื่องนี้จากเด็กชายน้อยผู้สร้างความดีจึงกลายมาเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไปนะครับไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงใครทำความดีก็จะได้รับสิ่งดีตอบแทนใครทำความชั่ว ไม่เวลาหนึ่งก็สักวันหนึ่งหรือห่วงเวลาหนึ่งความชั่วนั้นความเลวนั้นก็จะกลับมาตอบแทนอย่างแน่นอนและจะได้เห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับ